สวัสดีคนดูครับวันนี้อยู่กับวันกันซึ่งในคลิปนี้เรามาดูดอ กับเออันนั้นอ่ะอันนั้นผมพิมพ์ผิดเองนะคะ นี่ผมพิมพ์ อันอันอันเมื่อวันก่อนผมพิมพ์ผิดก็ที่ผมพิมพ์ผิดขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าผมพิมพ์ผิด วันนี้เราจะมา เล่นแบบเดอะดอกันอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นห้องจริงเหรอเนี่ย อืม โอ้โห ไม่เข้าดีกว่า มันแตกขนาดเนี่ย ป้าเข้าผิดครับ เอาอันนี้เอาอันนี้โอเคครบแหละ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะขอซื้อไฟแช็กหนึ่งอันเพราะว่าเงินเรามีอยู่แปดสิบเจ็ดบาทเนาะ
เสร็จแล้วรอนานไหม
ไม่นานพ่อ
โอเคเดี๋ยวพ่ออันนี้ไปทิ้งก่อนนะทิ้งขยะแป๊บนึง
ได้ อ่าฮะถ้ามีเสียงพ่อก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าพ่อจะมาคุยเรื่องกับหนูอ่ะ เราซื้ออันนี้หนึ่งอัน สามเจ็ดบาท ก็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  ไม่เปิด ว้าว ว้าวว้าวว้าว ไม่มาแล้วเหรอไอ้ผู้เล่นคนเนี้ย อ๋อ ไฟแช็กแล้วจุดทิ้งไว้ก็มันหมดหรอกหมดพอดีเลย แก ไอ้กุญแจห้อง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จริงเขาล็อกไว้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบผีพุ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องล็อกไว้ ศูนย์ศูนย์สองด้วย ก็ไปจะ ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์ห้ารีบมา รีบมา ศูนย์ศูนย์หก อืม ก็จะไปซ่อนทำไม เฮ้ยสัตว์สัตว์สัตว์ มาได้ไงเนี่ย อืม โอ้ ไปแตกกันเลย โอเค จะลงถ้าลงไปก็เป็น
แล้วเรากลับกันได้แล้วลูก
โอเค
รถรถเริ่มโล่งแล้วมาวินดูดิรถเริ่มโล่ง
เปิดแล้วโอ้
ไปนะ
โอเคโอ้ มีใครโอ้ย มันถูก ว่ามีไฟแช็ก
มาวินรอพ่อนานไหมพ่อสุอยู่
ไม่ค่อยนาน
ไม่ค่อยนานนะโอเค แล้วหิวไหมเนี่ย
ไม่หิวโอ้ย
เดี๋ยวกลับบ้านไปกินนมกับกินผลไม้พ่อหน่อยนะ
ค่ะ
ได้ไหม
ได้ ช่วยช่วยค้นหาไฟแช็ก
หืม
เออไม่ใช่
ไฟแช็กไม่มีลูก
ไม่หนูหมายถึงในเกม ช่วยช่วยค้นหาไอ้เนี่ยสันยกให้หน่อยได้ไหมเพื่อน
ไม่ได้ไม่ไม่รู้จัก
ไม่หนูหนูหมายถึงในเกม เออขอบคุณ
พ่อปิด hotspot ได้ยัง
อืมเปิดทิ้งไว้ อือหือห้องที่ ถึงสิบ เอ็ด เอ็ด สิบสอง เดี๋ยวนี่ก็ถือว้ามาเห็นเต็มเลย โอ้โห อุ้ย ไปจ้องตาม จะอุ้ย ไม่หันดีกว่า เลือดไปและหนึ่ง อาจจะ ไปแช็คไม่ต้อง อืม นี่อยู่ไหนไงคุณเจ ห้าบาท มาก เฮ้ยนี่ไง ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ อ่า ผีเลือดนี่ โดนไอ้ผีตัวนั้นมัน โอ้ ขออนุญาตซ่อนนะครับซ่อนเออ อ๋อ
อะไรลูก
ตายแล้วหนึ่ง
ฮะ
ตายแล้วหนึ่ง
ฮะทำไมตายอ่ะ
ไม่หนูหมายถึงเกมพ่อไม่ต้องบอกก็ได้ สองคน อยู่ที่ห้องที่เท่าไหร่เนี่ย แล้วจะมาตายกันทุก
วันนี้ วันนี้สมุดวิทย์อ่ะมาวินได้กลับมาไหม
อยู่ที่โฟโอ้โหอุ้ยอุ้ย
ฮะ เอาแล้วทำไมเพื่อนได้กลับมาล่ะ
ฮะ
ทำไมเพื่อนได้กลับอ่ะ
หนูได้กลับมาเหมือนกัน
แล้วมาวินจดทันไหม
จบทันโอ้โห จบช้า โอเคไปกันต่อ ศูนย์หก
เป่าไปด้วยอ่ะ
เพื่อนก็ยังจ้องมองเราอยู่ต่อไป เลือดนี่ก็จะหมดอยู่แล้ว ศูนย์ศูนย์หนึ่งโอ้โอ้นี่ อ่าที่สว่าง เก้า ห้องที่ยี่สิบ เจอลูกกระตา ไปอ่ะ มันก็ยังเฝ้ามองเราอยู่ต่อไป อ๋อนึกว่าน้ำ มาเป็นเตาผิงเลยนะ นี่ไฟยังไม่กระพริบนะ ช่วงที่ยี่สิบสี่ โอ้มามาซ่อนก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้วมาผมก่อนบอกตัวรถไฟแล้วเพื่อน กูเก็ตเอา น่าจะไป ยังเพื่อนยังอยู่ ไม่รู้เพื่อนจะจับปะ ตอนนี้ ดู ถึงยี่สิบหก นี่แหละนะ อุ้ย โหตานี่แหละตาห้องตาห้องที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเจอตาแล้วหนึ่งดวง โอ้โหแล้วมันมองเราด้วยนะ โอ้โห ตาทำไมมันเยอะจังเนี่ยฮะรู้ไหมว่าลูกกระตานี่มันเยอะแบบตัวไม่รู้ฉันจะนับเท่าไหร่หรอ โอ้ ไม่ต้องนับก็ได้ครับพี่ พี่ไม่ต้องนับก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทำ ส่วนไปให้ โอเคห้องนี้ไม่มีตาละ ให้เปิดสิ โอ้ย กูตกใจหมด เออสวย ในเกตมันมีอะไรไหม ไฟเช็คอีกแล้วเหรอ ว้ายเจอไฟเช็คตลอดจริง ค้นหาดีกว่า ห้องที่ สามสิบก็โอ้โหชะตากรรม ไม่รอดแน่นอนชะตากรรมของเรา โอ้โหชะตากรรมไม่รอดแน่นอนอืมเรามา รันนาว รันนาวรัน รัน เออหัวแล้วฟังอะไรตอนนี้เนี่ย ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมุดได้ เอ้ย เคสฝั่งนู้น ว้าย ว้าวผมตายเลย ประตูมันไม่เปิดให้อ่ะผม